ภายในพระวิหารก็จะมีการทำบุญตักบาตร คณะสัตยาก็จะมาทำบุญตักบาตรกัน แล้วก็จะมีการถวาย กระติกน้ำ ตัว คนหลวงสุดหล่อของเขานำนำโดยคนหลวงสุดหล่อของเขา
ยะถา วะริวหาปุราปาริปุเรนติสา คาลังเอวะเมวะอิโตทินัง
ในประเพณียี่เป็งกับปีไหนมีข้างหนึ่ง อ่าแล้วทางฝ่ายจะแขวนแล้วครับมีขันแขวนแล้วอ่ะแขวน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  เอาแล้วแขวนแล้วเนอะแขวนโคมแล้วเนอะ อ่ะ เป็นกบรรยากาศกัน เอาแล้วครับปล่อยขึ้นไปแล้วครับ เอาปล่อยขึ้นไปละ เป็นโคมลอยหรือว่าวว่าวลมทางเหนือจะห้องว่าว่าวลม ขอสวัสดีก็ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน วัดป่าไปหรือวัดเกิดเมิน จะได้ปาท่านผู้ชมไปทำบุญ ตักบาตรเนื่องในวัน ยี่เป็งหรือวันลอยกระทงประจำหมู่บ้าน ของวัด ผมว่าก็ได้มาถึงบริเวณวัดละเดี๋ยวจะเข้าไปทำบุญใส่บาตรก่อน ก็ แต่ว่าก็มีการมา ตกแต่งประดับประดา ก็ซุ้มประตูแล้วก็มีการ ทำโคมมาห้อยกันนักขนาด ก็เดี๋ยวลุงวัดจะลองไปสัก เข้าไปทางในบรรยากาศทางใน ก็อย่างแรกเขาก็จะเข้าไปใส่บาตร ภายในพระวิหารก็จะมีการทำบุญตักบาตร คณะสัตยาก็จะมาทำบุญตักบาตรกัน แล้วก็จะมีการถวาย กระติกน้ำ ตัว คนหลวงสุดหล่อของเขานำนำโดยคนหลวงสุดหล่อของเขา คนหลวงนุ่มๆ เชียงแล้วก็ครับนี่ ก็จะถวายตานกระติกภายใน วัด ก็ไหวนี้ละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะถา วะริว หาปุราปาริปุเรนติสา คาลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปะอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะ ละโสยะถาตีและอาจในวันนี้มาเป็นวันที่สิบวันประเพณีเดือนยี่เป็ง เมื่อที่ห้าค่ำห้ามจึงมาบัดนี้นี้โยมเนี่ยคำทุกลังคาเรียน ได้ปากันมาถวายการต้นเงินถวายการกติกหน้า พ่อเลยโลกเคียง
ก็หลังจากทำบุญตักบาตร รับพรจากพระสงฆ์เรียบร้อย
แจกแจก มาเนี่ยมันกันเนี่ย
ก็จะปล่อย โคมลอยหรือว่าว่าวลมตั้งเหนือจะห้องว่าว่าวลมหรือว่าเขาจะห่ม
กระจายกระจาย อ๋อโป๊กกันเลย
ก็เพื่อ เป็น สักการบูชา
เอามือไว้กับผม
การห่มว่าวหรือว่าการ
เอาไปไหมครับ ดีเลยลงอ่ะ
ปล่อยโคมลอย ก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยเพราะว่าก็ ถ้าหากว่าเขา
เดี๋ยวจะไม่
ต้องมีความชำนาญเห็นหน่อยหนึ่ง
ได้ละ
เขาก็ใช้ ควันไฟในการห่มให้อากาศภายใน ห้อน แล้วก็จะปล่อยขึ้นไป
กันเนอกันเนอ ผมว่าแล้วไม่หรอกจ้ะไอ้วัด
ก็ก็ก็ใจเย็นๆ อาสลาก็มีความชำนาญอยู่ของอยู่ การปล่อยก็ต้องมีความชำนาญ
ได้แล้วครับ
ในการทำก็ทำบะใหญ่เท่าใด เป็นครบร้อยธรรมดา
มึงเอาเส้นไหน
ก็บะใหญ่
เออยกขึ้นมาหน่อยยก
เหมือนที่เขาจะเป็น คล้ายๆว่าบอลลูนก็จะบะใจเตี่ยก็คือทำหมอกให้มัน ขึ้นได้ ก็บ่ให้สูงเท่าใด
ไอ้ยังไม่ไว้ขนาดนี้ มันกลับอย่าง อ๋ออ๋อมาพูดอ่ะ เอาเส้นเดียวกัน สองเส้นสองเส้นมาก
เส้นกันเส้นเส้น
วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส
มีกับป้ามีกับ
ท้องฟ้าแจ่มใสขนาด
โอ้มันดอกกันเนี่ยครับผมไว้ มันซ่อนหา
อันนี้เขา
เขาไปไหนหมดกู
เอาแล้วเด้อ
ซ่อนหาเจ้าโลก
ก็ ผมร้อยเขาก็ได้ได้ตีของละ จะมีการ ติด
เดี๋ยวอันนี้ออกมาให้ก่อน
ประทัดหรือว่าพวก
เดี๋ยวเพียงเขาจับออก
ผู้ สีแสงเสียงตัว
จะแตก เดี๋ยวคนออกไป
ก็มันมันกันจูดแล้วก็
ซ่อนหากระสอบก็มาหาน่ะ ก็ลงปลากันเลย รู้ดิ รู้อ่ะ รู้แล้วนะ วนเอาวนโลดแล้ว รู้หรือยัง
โอ้ปล่อยโคมลอย อ๋อบอลลูนทั้งภาคเหนือเอาละครับปล่อยขึ้นไปแล้วครับ
แล้ว
เอาปล่อยขึ้นไปละ เป็นโคมลอยหรือว่าวว่าวลมทางเหนือจะห้องว่าว่าวลม
ซุกเสื้อเฮีย
บอกไม่อ่ะ
สูง
ถึงเลย
ความร้อนในบนในว่าวก็จะร้อนเหลือ
เออเอาไปช่วยว่าเรื่องนี้น่ะ
อากาศตั้ง นอกแล้วก็ทำให้อากาศ
ไม่อ่ะบอกไม่อ่ะ
ลอยขึ้นไปข้างบน
ไม่เนี่ยฮะ
ก็ทำให้บอลลูน
อ่า
หรือว่าว่าวลงเอาขึ้นข้างบนได้
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่า
อ๋ออ๋อ
ถ้าหมดความร้อน
อ๋อ ลงมาละอย่างห้นอ่ะ
ก็คงจะ ลง ใช้เวลาเมินอยู่ เป็นสามสิบชั่วโมงหรือว่าถ้าขึ้นสูงก็ประมาณสัก เกือบจะทั้งวัน ขึ้นดอย จัดตัว วันนี้ประลองได้กระทงมาละได้อันโคมลอยมาละ จะโคมห้อยก่อนโอ้โคมงามๆนะประลองแต่ งามขนาดเนาะ
ฝีมือของแม่บ้านบ้านเฮา
โอ้ฝีมือของแม่บ้านนี่จะแขวน จะแขวน โคมไว้ตามมูที่เป็นเตรียมไว้ฮื้อเนาะเต้นอ่าเขาเดี๋ยวเขาไปไป ไปแขวนเลยเนาะโอ้ไปแขวนไปแขวน โอ้
บอกใครหันว่า
เข้ามาเขาก็จะแขวนโคมก่อน การแขวนโคม ไอ้โคมกันใหญ่ก็มี
น้อย
โคมกันใหญ่ก็มี
คนได้หนอ
โอ้ ใหญ่ก็มีอ่าประลองประลอง
ไม่ฮะ
ประลองแขวนเลย
คนหน่อยจืดคนหน่อยจืด
เอาจะแขวนนะแขวนตรงไว้ไหนตรงกลางอะตรงใด อ่า
เนี่ยนะปีหน้าแปดหมื่นแกนเนาะ
อ่าเอามาขึ้นแหมป้าขึ้นแหม
ปีหน้าแปดหมื่นแกนนี่มันได้สี่ห้าหมื่นอ่ะ
เอา
หมูหันนะ
ยัดเป็นอย่างต่ำป่ะ
อ่าประลองแขวนมาตรงนี้ละเนาะมาเนาะอ่าได้ละได้ละได้ละ อ่า อันนี้แกนหลวงแกนหลวงแกนใหญ่ วงแกนใหญ่ก็มี
เดี๋ยวปั่นบอลนะ นะ ได้ปั่นบอลละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าล่วงเนอะปั่นบอลตันตันผมนะแล้วก็เดี๋ยวปั่นบอล้แล้วรอดเอาจือออกพุทธแหมรอบ
โอ อืม <laughs> มีมีการ
ได้ก็
บูชาโคมตัวแล้วก็ บูชาโคมที่จะแขวน
อยู่เฉยๆเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอยู่นิ่งๆก่อน
ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจากนักจัดหลายที่ติดตามรับชมในช่องของลุงวัตรเกิดเมินมาโดยตลอด ยังได้ทีก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัตรตัว ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ